สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม มาครับมื้อนี้พาพี่น้องมาลุยป่าครับอ่าเป็นงาน เคลียร์ทางให้รถเดินสะดวกเนาะ ก็ยังอยู่ครับงานเก่าครับวางท่อครับผม เคลียร์ทางเคลียร์ลิงทางไปก่อนครับเฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องไปเนาะให้รถได้เดินสะดวกแล้วก็สะดวกในการต่อท่อครับ ยังอยู่ครับ หก บี จี หนึ่ง ที ครับผม หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงมากครับ ฮิตาชิครับมื้อนี้ เมื่อวานนี่ไปแทนเขาเนาะสองร้อยฮิตาชิ รู้สึกว่าภายในจะเหมือนกันทุกอย่างครับ ของฮิตาชิสองร้อยครับสองร้อยสิบเนาะ อ่าแต่ว่า control อาจจะเบากว่าจังหน่อยครับสองร้อยสิบนี่จะเบา control นิ่ม เป็นงานวางท่อน้ำดีครับ ท่อเจ็ดสิบท่อใหญ่นี่นะครับที่ ที่เคยเว้าไปในคลิปก่อนๆเนาะคลิปก่อนครับคลิปที่แล้ว ตอนนี้ก็เอาท่อลงให้แมคโครหน่อยกำลังเชื่อมอยู่ครับ ผมก็เลยได้มาลื้อป่ารอเพื่อเฮ็ดทางเดินให้เดินได้สะดวก จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ ในตอนขุดเนาะ มันจะได้ไม่ต้องลื้อเอาลื้อไว้ก่อนเลย ไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมุมมองข้างนอกรถเนาะว่าเป็นยังไงครับ บรรยากาศดีครับผมฝนก็ ห่างๆแหละครับ ห่างจังไดผู้ห่างแปดชั่วโมง ครับก็ เลาะคันไว้เลยครับ ยาวออกไปแล้วก็ที่ไปลอดถนนข้างหน้า ข้ามคลองไปฟังพุ่นครับ แล้วก็ที่ยิงยาวตามคลอง ตอนนี้ก็ได้ห้าร้อยชั่วโมงแล้วครับผม HITACHI คันนี้เนาะ มีร่องรอยบาดแผลนิดๆหน่อยๆ ตามการใช้งานครับ นี่ครับผมหน้างานเฮาเนาะ อันนี้เคลียร์ไว้ เมื่อวานนี่ครับ ทางนี้เนาะ จิจิขุดไอ้ ท่อเนาะครับมานี่เลยครับแนว แนวท่อก็จีมา นี่ริมนี่ครับ ริมคันเนาะทางเทิงนั่นที่เป็นคันดิน คันล้อมครับ นี่ครับ แล้ว แล้วก็เช้านี้ได้ไปหลายเติมแล้วครับ นี่ครับยังอยู่กับ HITACHI เฮาเนาะ เดี๋ยวจะเคลียร์ต่อไปเดี๋ยวยึดตั้งกล้องถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งครับ ฝากกันหน่อยครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะ ได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปครับ รอรอกันเลยทีเดียวครับผมบันไทยใหญ่ๆเสียงกระหึ่มครับ หก บี จี หนึ่ง ที สองร้อยสิบ เอส อี ครับ ตัวนี้เนาะ มาไปรับชมการทำงานกันครับ บุงกีใหญ่ๆบิ๊กๆไปเลยครับ นี่เขาจะเคลียร์ไปครับเคลียร์ไปพูนหาเสาไฟฟ้าพุ่นแล้วครับเลยต้นตาลไปนี่เนาะ เหลืออีกจักประมาณสองร้อยเมตรครับ ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับผม ไป ชมกันนอกรถเนาะบรรยากาศนอกรถครับผม เป็นงานเคลียร์ลิงทางครับผม เพื่อ ที่วางท่อเนาะท่อน้ำดีครับอย่างเช่นเกินไปต้นคลิปแล้วครับ ท่อเจ็ดสิบครับท่อใหญ่ครับผม ตอนนี้ก็ได้มาเปิดงานเคลียร์ลิงไปก่อนครับเอาแค่เฉพาะ เอ่อรถเดินสะดวกเนาะไม่ได้ลือเปิดป่าครับเอาแค่เป็นช่องตามแนวที่ มาร์กไว้ครับ ประมาณ ระยะในการวางท่อนี่ประมาณหกกิโลครับต้องไปท่อเนาะ เดี๋ยวรถก็น่าจะเข้ามาชิดครับเดี๋ยวที่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปไปครับเพราะว่า เดี๋ยวมัน ยาวเนาะ มัน อาจจะขาดตอนครับผม ครับ การเปิดคลิปครับ ดูกันครับ นี่ครับมาเบิ่งมนต์เสน่ห์ของ HITACHI ครับผม ควันไหลๆเลยเนาะโอ้ย ควันถ่ายใหญ่ๆยังสิครับผม อีกมุมหนึงครับผมเมื่อกี้นี่ได้เบิ่งมุมทาง ทางด้านหน้าไปแล้วเนาะพามาเบิ่งรับชมกัน ด้านหลังครับ ยังอยู่กับทีมงานสายชนครับผมทีมงานสายชลการโยธาเนาะรับเหมาถมที่ถมทางวางท่อขุดบ่อขุดสระลอกคลองครับผมบริการทุกระดับประทับใจครับผม ทิ้งเบอร์ผู้บริหารไว้ใต้คอมเมนต์ครับผมใต้คลิป ตอนนี้ใช้โหมด Eco นะครับบ่ได้รีบเร่งอิหยังเนาะ ไปเรื่อยๆครับ เคลียร์หญ้าเคลียร์หยัง ใกล้ที่สุดแล้วละครับเหลืออีก น้อยเดียวครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้มา เอาท่อมาลงก็จะได้เชื่อมเชื่อมเสร็จแล้วค่อยขุดครับ ถ้าขุดแล้วมาดึงท่อเชื่อมมันที่เกะกะไอ้หลุมเจ้าของเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องมา พาพี่น้องมาเบิ่ง การทำงานของแต่ละมือเนาะว่าเป็นยังไงครับผมคลิปก็อาจจะ ซ้ำๆแน่ เฮ็ดหน้างานเดิมๆครับผมมันก็ ง่ายเข้าไปแต่ละที่ก็มีหมองละ อาทิตย์สองอาทิตย์จังซี่ครับมันก็จะเห็นแต่ภาพเดิมๆเนี่ยก็จะเพิ่งเบื่อกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ในช่องเนาะ ไอ้หนุ่มรถขุดครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย